คุณครับเป็นอะไรไหมครับ
ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
ผมไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย เดินหัดดูตาม้าตาเรือบ้างนะเดี๋ยวก็ได้เหลือแค่ชื่อหรอก
นี่คุณ คุณควรพูดคำว่าขอโทษมากกว่านะคะ
จะให้ผมขอโทษงั้นเหรอครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าผมเป็นใครเนี่ยก็ควรจะอยู่เฉยๆดีกว่านะครับ
คุณคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉัน เหนื่อยจังเลยนะคะที่ต้องมาเจอคนแบบนี้
ครับ แล้วนี่คุณเป็นพนักงานใหม่เหรอครับ ผมไม่คุ้นหน้าคุณเลย
ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาทำงานที่นี่วันแรกค่ะ คุณคะ เอกสารของคุณ
คุณครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ คุณ
ฉันช้าให้ไปเอาเอกสารแค่นี้ ก็ยังทำพลาด แล้วจะไปทำงานใหญ่กว่านี้ได้ยังไง
ขอโทษนะครับคุณบุตร มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆครับ
นี่มันเอกสารของฉันนี่ ทำไมมันถึงได้เละขนาดนี้ อ๋อ หรือว่าแกคงโกรธ ที่ฉันไปว่าผู้หญิงคนเมื่อเช้า แกก็เลยทำเอกสารฉันเละแบบนี้
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณบิวคือว่า
คุณบุตรครับ พนักงานนิสัยแย่ๆแบบนี้เนี่ย ผมว่าไล่ออกเลยดีไหมครับ
ตอนนี้คุณยังไม่มีอำนาจตัดสินใจตรงนี้หรอกนะคะ เขาคงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แกคอยดูเถอะ ถ้าท่านประธานเซ็นอนุมัติเลื่อนตำแหน่งให้ฉันเมื่อไหร่ ฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรกเลย
ฉันคงไม่เซ็นอนุมัติให้คนแบบคุณ มาสร้างปัญหาในบริษัทของฉันหรอกนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านประธานมานานหรือยังคะ
ก็นานพอที่จะเห็นพฤติกรรมแย่ๆของผู้ชายคนนี้ น่าเสียดายจังเลยนะคะ ยังไม่ทันได้เริ่มงานเลย ก็พังซะแล้ว
หมายความว่ายังไงล่ะครับ
วีรกรรมของคุณเป็นที่น่าจดจำขนาดนี้ ยังต้องถามอีกเหรอคะ คุณบุตร ฉันเซ็นเอกสารไว้ครบหมดแล้วนะคะ ฝากคุณจัดการเรื่องแต่งตั้งพนักงานใหม่ด้วย
คุณบุตรครับ ในเอกสารเขาบอกว่ายังไงล่ะครับ สรุปผมได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหมครับ
คุณเฟิร์สคะ เดี๋ยวบ่ายวันนี้ คุณช่วยไปเซ็นรับตำแหน่งใหม่ด้วยนะคะ
อะไรนะครับ ได้ แล้วอย่ามาง้อให้ผมกลับมาทำงานที่นี่อีกแล้วกัน
คุณเฟิร์สคะ ทำไมคุณดูไม่ดีใจเลยล่ะคะ
ผมไม่ได้เก่งอะไร ผมกลัวว่าตำแหน่งสูงขนาดนี้ ผมจะทำมันพังครับ
ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกนะคะ ค่อยๆเรียนรู้แล้วสู้ต่อไป ฉันเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณนะครับท่านประธาน